สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ เลาะริมชิมทางเลาะชิมริมทางนะจะพาผู้ชมมาดูอะไรครับ มาดูนกก่อนนกหงส์หยกนะครับเลาะริมชิมทางชอบเลี้ยงนกนะครับ นกหงส์หยกนะครับ ก็จะมีความสุขไปอีกแบบ และอีกอันหนึ่งนะครับ unseen ของ เลาะริมชิมทางนะครับ ก็คือ การทำอะไรนะน้องเฟิร์ส
สปาเท้า
สปาเท้าเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับปลายุบยิบยุบยิบยุบยิบเต็มไปหมดเลยครับปลาเล็กปลาน้อยมันก็จะมาตอดเอา อ่าเนื้อที่มันตายหนังที่มันตายนะครับ มันก็มีความสุขไปอีกแบบนะครับ ชิวๆน้องเฟิร์สชิวไหม
ชิล
สนุกไหม
สนุก
จั๊กจี้ไหม
ไม่
แล้วตัวใหญ่ๆมันหายไปไหนหมดแล้วลูก
เฮ้ยข้างหลังสิ
เธอเฟิร์สอย่าพยายามกระดุกกระดิกเท้านะครับ ให้มันมาตอดเยอะๆ ให้มันมาขจัดเซลล์ผิวหนังที่มันตายแล้วให้นะครับ ดูนะครับ ดีไหม
ดี
อ่ะดูหน้าคนทำที่ฟินไหม เป็นไงน้องเฟิร์สบอกหน่อย เฟิร์สหันหน้ามาหน่อย เป็นไง
สบายมาก
สบายมากชอบ มานั่งทุกวันใช่ไหม
ใช่
มานั่งสปาเท้าทุกวันนะครับ เชิญนะครับ ใครต้องการสปาเท้ามานะครับ ทางเรามีบริการฟรีนะครับ
อืม
อย่าขยุกขยิกนะดูนะครับปลาปลาเล็กปลาน้อยมันก็จะมาตอดที่เท้าของเรานะครับ ปลาตัวใหญ่ก็มานะครับ แต่วันนี้ยังไม่มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยจักรจี
ดูนะครับ มันก็จะตอดนะครับ ยุกยิกยุกยิกในเท้ามีความสุขนะครับ การสปาเท้าของเลาะชิมริมทางกับหลานนะครับ ดูครับ เป็นไงน้องเบิร์ต อ้วนเป็นไง
สนุก
หันมาหน่อย เออสนุกไหม
สนุก
สนุกครับ นี่คือความสุขของเฟิร์สน้อยนะครับบรรยากาศรอบๆบ้านของเลาะ เลาะชิมริมทางนะครับ อันนี้คือบ้านบ้านบ้านที่เลาะริมทางนอนนะครับ อันนี้คือครัวนะครับ อันที่เรายืนอยู่นี่นะครับ อันนี้ครัวนะครับ ในครัวนี้มันก็จะประกอบไปด้วยกรงนกแล้วก็สระปลานะครับ แล้วก็มีปลาปลาเล็กปลาน้อยอยู่ในนี้อีกนะครับ เพราะริมชิมทางชอบธรรมชาติเขียวๆแบบนี้ชอบนะครับ นะครับ ก็มาดูตัวครัวกันนะครับ ก็จะมีครัวเล็กๆของเรานะครับ นี่นะครับ ครัวไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ อันนี้คือครัวนะครับที่ทานข้าวนะครับ ก็จะนั่งตอนเย็นก็จะนั่งชิวๆตรงนี้ครับ นั่งเล่นนั่งคุยกันนะครับ แล้วลินจะเป็นคนชอบต้นไม้นะครับ ต้นอะไรก็ปลูก อันนี้นะครับ ต้นมอนสเตล่านะครับ ชอบมอนสเตล่าเป็นพิเศษนะครับ เห็นไหมครับ มอนสเตล่านะครับ ชอบเลี้ยงนก อันนั้นคือบ้าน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 นอนนะครับ มันจะมีถนนผ่านนะครับ แล้วก็ตัดเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นสวนหน้าห้องครัวนะครับ จะพาไปดูครัวนะ ครัวเลาะริมทางก็จะผ่านกรงนกมานะครับ ตอนเช้าๆมาให้อาหารนกฟังเสียงนกร้องมีความสุขนะครับ เห็นไหมครับ มีความสุขมากนะครับ นกมีทั้งหมดห้ารังนะครับ เดี๋ยวนี้กำลังกำลังจะออกออกลูกไปแล้วหนึ่งรังนะครับ ไข่แล้วสี่รังนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ในวันที่เราไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำงาน ก็จะนั่งดูนี่เพลินเลยนะครับ ไม่อยากไปไหน ยิ่งสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ เรายิ่งไม่ออกอยากออกจากบ้านเลยนะครับ ก็คือกลุกอยู่ในบ้านนะครับ แล้วก็ดูนกดูไม้ปลูกต้นไม้ไปนะครับ คืองานอดิเรกของเรานะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ บินว่อนไปหมดเลยครับ จะให้ดูใกล้ๆนะครับ นกมันน่ารักนะครับ อ่า
นกเป็นสิ่งที่น่ารัก
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้คู่ผัวเมียนะครับ ก็จะเป็นรังใครรังเรานะครับ เขาจะไม่แย่งรัง เขาจะไม่นอกใจกันนะครับ นก อ่า เห็นไหมครับ อ่า นอกจากนั้นนะครับ เลาะริมทางนะครับ ก็อันนี้ทางเดินเข้าไปที่ครัวนะครับ ครัวเลาะริมทางก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ครับ เห็นไหม ชอบต้นไม้นะครับ อืม อ่า นะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่ครัว นี่ที่ที่ชะล้างที่ล้างที่ซักผ้านะครับ แล้วก็มาที่ครัว ครัวก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้ทำอาหาร ไปอาศัยกินที่บ้านหลานนะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นห้องน้ำอยู่ในนี้นะครับ นี่คือห้องที่นี่คือครัวของเลาะริมคิมทางนะครับ ครับ อ่า บรรยากาศข้างนอกก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ ต้นอะไรก็ปลูกนะครับ เลาะริมคิมทางเป็นคนชอบปลูก ต้นไม้ไม่ว่าจะสวยไม่สวยเวลามันอยู่รวมกันมันก็สวยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะปลูกมั่วไปหมดเลย อันนี้กับตัวครัว อันนี้ครัวนะครับ ในครัวแล้วก็จะมีห้องนอนห้องหนึ่งนะครับ เชิญนะครับ ใครที่ต้องการนอนกับอ่าที่บ้านเราริมจะมีที่นอนให้นะครับ มีแอร์เย็นฉ่ำๆให้ด้วยนะครับ
บ้านเช่า
นะครับหลานนะครับนี่คือแขกประจำของบ้านหลังนี้นะครับ เงินไม่มีก็มานี่นะครับนอนก็นอนห้องแอร์นะครับนี่นะ นอนห้องธรรมดาไม่ได้ร้อนใช่ไหม
อืมใช่ร้อน
อ่าดูกล้องหน่อย เป็นไง สบายเท้ายัง
สบายสบาย
สบายเท้าแล้วเห็นไหมครับอันนี้บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับตื่นขึ้นมาทานกาแฟแล้วก็ นั่งสปาเท้าไปนะครับมีความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับไม่ต้องไปเที่ยวไหนนะครับเที่ยวที่บ้านเราก็ได้นะครับโดยที่จัดสิ่งแวดล้อมให้เหมือนกับที่ท่องเที่ยวครับให้มันน่าอยู่น่าอาศัยนะครับอ่ะ ขออนุญาตนะครับขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ให้เลาะริม
ยืมทาง
เลาะชิมริมทางด้วยนะครับ
นะคะ
บ๊ายบาย
ที่ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวยๆหน่อยครับนะ ครับสวยหน่อย